ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีกำนันผู้มีอิทธิพลชื่อเจิม กำนันเจิมเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความโลภและการใช้อำนาจเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการ โดยเฉพาะที่ดินของชาวบ้าน ซึ่งเขามักจะหาซื้อมาในราคาถูกหรือยังบังคับชาวบ้านขายให้ วันหนึ่ง กำนันเจิมได้เล็งเห็นที่ดินผืนงามของนางจันและสามี ซึ่งเป็นที่ดินที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษของนางจันและสามี ที่ดินผืนนี้ พวกเขาปฏิเสธที่จะขายให้กับกำนัน ไม่ว่าจะด้วยราคาเท่าไหร่ก็ตาม กำนันเจิมรู้สึกโกรธแค้นเป็นที่อย่างยิ่ง จึงหันไปพึ่งพาหมอผีผู้มีวิชาอาคมดำ เพื่อให้มาช่วยกลั่นแกล้งนางจันและสามี หมอผีได้ทำตามคำสั่งของกำนันเจิม โดยทำพิธีกรรมอันน่ากลัว ส่งวิญญาณร้ายไปหลอกหลอนนางจันและสามีในยามค่ำคืน วิญญาณร้ายปรากฏกายในรูปแบบต่างๆ ทั้งเสียงร้องครวญคราง เสียงกระซิบ และภาพหลอนต่างๆนานา ทำให้นางจันและสามีหวาดกลัวจนนอนไม่หลับ แต่นางจันกับสามีก็ยังปฏิเสธการขายที่ให้กับกำนันเจิมอยู่ดี เมื่อเห็นว่าข่มขู่ยังไม่เป็นผล กำนันเจิมจึงสั่งให้หมอผีลงมือหนักขึ้น หมอผีได้ทำพิธีกรรมคุณไสยอันร้ายกาจ ปลุกเสกหรือบริกรรมตะปูตอกฝาโลงผี และเส้นผมของผีตายโหงไปเข้าสู่ร่างกายของสามีนางจัน ทำให้สามีของนางจันป่วยหนักและเสียชีวิตในที่สุด นางจันรู้ดีว่าสามีของเธอต้องตายเพราะฝีมือของกำนันเจิม แต่เธอเก็บความแค้นไว้ในใจ เธอจัดงานศพให้กับสามีอย่างเรียบง่าย และทำใจให้เข้มแข็งเพื่อเผชิญหน้ากับความโหดร้ายของโลก หลังจากงานศพเสร็จสิ้น กำนันเจิมก็มาขอซื้อที่ดินของนางจันอีกครั้ง แต่คราวนี้ นางจันก็ปฏิเสธกำนันไปอีกครั้ง เธอสาบานว่าจะปกป้องที่ดินผืนนี้ไว้ให้ถึงที่สุด แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของเธอเองก็ตาม กำนันเจิมเมื่อเห็นว่านางจันยังคงดื้อรั้น กำนันเจิมจึงตัดสินใจใช้มาตรการเด็ดขาด เขาสั่งให้หมอผีทำพิธีกรรมชั่วร้าย เพื่อให้วิญญาณร้ายเข้าสิงร่างของนางจันและบังคับให้นางจันเซ็นเอกสารที่ดิน วิญญาณร้ายที่ถูกสั่งมาเข้าสิงร่างของนางจันทันที ทำให้นางจันคลุ้มคลั่ง บีบคอลูกชายอย่างบ้าคลั่ง เด็กชายร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ณ ตอนนั้น ฟ้าดินก็เหมือนจะรู้ถึงความยุติธรรมที่เกิดขึ้น ฟ้าผ่าลงมาอย่างแรงตรงหน้าบ้านของนางจันเปี้ยง ในขณะนั้นเอง มีพระธิบุตรสงฆ์รูปหนึ่งเดินผ่านมา เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว จึงเข้ามาช่วยเหลือ นางจันที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง ผีร้ายเมื่อเห็นพระธิบุตรสงฆ์ก็ยิ่งคลุ้มคลั่งหนักขึ้นไปอีก แต่ด้วยพุทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ พระธิบุตรสงฆ์ก็สามารถสงบวิญญาณร้ายได้ และทำให้วิญญาณร้ายเล่าเรื่องราวทั้งหมดออกมา เมื่อรู้ว่าเป็นฝีมือของกำนันเจิมและหมอผี วิญญาณร้ายก็รู้สึกสำนึกผิด และขอให้พระธิบุตรสงฆ์ช่วยเหลือนางจัน จึงกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง กำนันเจิมและหมอผีเมื่อรู้ว่าแผนการของตนถูกเปิดโปง ก็เกิดความกลัวจึงได้ทำพิธีกรรมโบราณขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อสร้างควยธนูผีขึ้นมาสังหารพระธิบุตรสงฆ์ แต่ด้วยบุญบารมีของพระธิบุตรสงฆ์ทำให้ควยธนูผีกลับมาทำร้ายตัวของกำนันเจิมและหมอผีเองแทน ในที่สุด กำนันเจิมและหมอผีก็ได้รับกรรมตามที่ตนได้กระทำมา นางจันและลูกชายก็สามารถอยู่อาศัยในบ้านของตนได้อย่างสงบสุข และที่ดินผืนงามก็ยังคงอยู่กับตระกูลของนางจันต่อไป เรื่องราวนี้สอนให้เราได้รู้ว่า กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนอง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของผมต่อไป ขอบคุณครับ